สวัสดีชาวยูทูบเบอร์วันที่ ห้า กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีร้านธงฟ้าประชารัฐบ้านคลองคดนะคะ เราจะพาเยี่ยมชมค่ะ พันตรีธงฟ้าประชารัฐบ้านคลองคด อืม นี่ค่ะ ไม่ไม่ชัดเลยเนาะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อืม อ๋อ วันนี้เราอยากจะนำเสนออันนี้ด้วยนะคะ อาหารน้องแมว น้องหมา น้องแมว น้องหมานะคะ คิดถึงน้องแมว น้องหมาก็มาร้านเรานะคะ น้ำมัน ไข่ นี่นะคะ สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ รูดบัตรธงฟ้าประชารัฐคิดถึงร้านเรานะคะ พันตรีธงฟ้าประชารัฐบ้านคลองคดจ้า เป็นธงฟ้าเล็กๆในหมู่บ้านนะคะ แต่น้ำใจยิ่งใหญ่นะคะ เชิญมารูดสินค้าที่ร้านอภันตรีธงฟ้าประชารัฐบ้านคลองคดเราได้เลยค่ะ จ้ะ ของก็ยุบไปพอสมควรนะคะ ก็มีลูกค้ามารูดของกันทุกวันค่ะ ถึงวันละเล็กละน้อย เพราะว่าร้านเราเป็นร้านเล็กๆนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ อภันตรีธงฟ้าประชารัฐบ้านคลองคด อุ้ย บรรยากาศโดยรอบของเรา ร้านเราบรรยากาศดีมีทุ่งนาอยู่หน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ทุ่งนา อันนี้สวนผักของเราค่ะ ฟักทอง ต้นไม้สูง อาหารแมว อาหารหมา ของกินของใช้ สบู่ยาสีฟัน <laughs> ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ